วัดความสูงก่อนนะ โอเคเท่าไหร่ครับ ฉีดวัคซีนจะได้แข็งแรงครับ
ครับ
เสียงอะไรบุ๋ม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 อะ
เก่งมากเลย so good you are so brave โอ้โห ฉีดวัคซีนไม่ร้องไห้ด้วยโอ้โหระดับไหนแล้วระดับไหนแล้วนะ
อันนี้วัคซีนให้แข็งแรงขึ้นนะ
นะ
You on the bus go round
You are so brave โอ้โห ฉีดวัคซีนไม่ร้องไห้ด้วยโอ้โหระดับไหนแล้ว ฉีดวัคซีนไม่ร้องไห้ด้วยโอ้โหระดับไหนแล้ว ระดับไหนแล้ว นะ
อันนี้วัคซีนให้แข็งแรงขึ้นนะ
นะ
You on the bus go round เหมือน bird เหมือนที่พ่อเรา อีกข้างหนึงเป็น whale นี่นี่
เหรอเบิร์ดมันยังอยู่เหรอลูกบ้าน